เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีกระทรวงสาธารณสุขแถลงคนงานพัทยาฟู้ดติดโควิดจริง เก้าร้อยสิบสี่ คนทยอยรายงานตัวเลขแล้วขอประชาชนมั่นใจไม่มีคนติดเชื้อเล็ดลอดออกมาสู่ชุมชนแน่นอนยันผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปของบริษัทกินได้มีมาตรการฆ่าเชื้ออยู่แล้ว สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครเตือนระวังปาร์ตี้ในครอบครัวเสี่ยงติดโควิดกำชับเจ้าหน้าที่ประจำด่านปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นจริงจัง สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีเพื่อไทยจี้นายกรัฐมนตรีใช้วิกฤตโควิดจัดการบ่อนการพนันและคนอยู่เบื้องหลังอย่างเด็ดขาด สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐยื่นประธานสภาขอรัฐสแกนตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงแคมป์แรงงานต่างด้าวสถานบันเทิงทั่วกรุงล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอุเทนผู้อำนวยการกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตย้ำขอทานผิดกฎหมายหากเจอต้องดำเนินคดีขณะขอประชาชนหากพบคนเร่ร่อนแจ้ง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup